ข้างหน้าเขาจะไปเลย If you know what quay của tôi là nắng tỉnh hoài nữa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp อน้ำเต็มผายทุกคนเลยประตกเมื่อคืนนี้ตัอตุกแห้งตัวตามิ่งนะน้ำตนูนสิบกโอ๊กประต้แห้งน้ำลายเลยทุกคนเลยทางนี้จะ,จะไปนะทางข้างหน้าเราจะไปเลย ลิฟต์เลยเขาแถวนีน้ำลายเชื่อตูก้กาทุกคนเลยพอดีหยาบนี่ตู้เขาก็เวลาน้ำแห้งเอาหือไว้น้ำลายเขาก็เชื่อบานี ตูงไว้ทุกคนเลยน้ำลายตู้เนี้ยพอได้ยาก เรียบร้อยเลยคือน้ำมาแห้งตดทิ้งนะหางจะจะไปหางขนา้าเขานะคือว่าน้ำแห้งตึบไครนี่กเต็มเลยน้ำคือลูกเคยไปไยท,ท่าจะนั้นพงมาซอยพงมาตะบานไปลูกกาก่อนลูกกาตืมทุกคนเลยเพราะว่านลูกได้กาทะเลเศรา้าเศร้าปลายหนึ่ง ดับหน้าไอ้คือเก้ายังไปทันแล้วหักก็คึงน้ำเฮาหรือว่าตะการนะเฮ้อน้ำกำลังไหลเฮาคือตะการเลยกากระง่ามเลยทุกคนเลยโอ้ยไหลเติมหักมืดเข้าเต็ๆนะ ลกไว้มัำได้สองร้อยผูกมันนีทอง้ากระคึมๆอยู่ทุกคนเลยเข้าแปลงห้างข้างหน้านี่ก่อนยันผลไม้แมลงอน่ยนมันไปนะโู้มืดผลไม้เลย こう。 รอแล้วล่ะรักมันเขาจะขนเพิ่งมาซื้อนี่ทุกคนนลยไปนี่อยา่าเราเอาชอบแปะแปะแปะเชพเพิ่งนี่เออน้ำตนน้นทึนทึนทึนนะพี่เลยขับไปเชิดชอบนี่น้ำสีซอสซอสซอ,อ,อมันชีขนาบมันชีขาดนะน้ำลิบเลยเขานี่ ตัวเชลเล่แล้วสอบเซอร์ลุด,ดาทเลย เริ่มขีดหนักมากเลยวีนนี้เศรษฐกิจะจะผลดียขงไงก็ขีดจะพาก่อนลุกล้าเป็นอลุกล้าเราละ อย่งองมันนั่นแหะ แขงมามี okay, mm ่เกระดโมใส่กระเบือใส่ยานางเหลือพระขามาซื um. ้อหน่อย มันเป็นูผารนเป็นรูกระดูกอะไรใครมีหร Keep am going เตืิญมัมีมมนี่เน้นวเช้อมัมีเรอชุกปดไปบอกวเบื่อเสอ ขาเส้นำไป่เชื่อ b o เนี่เพ่น โอ้คิดข้าวเปิดบอกมันมีใน มากินข้าวิ้งน้ำเดียวทุกคนแก่งมามีเสือกระดูกม,มุงมานิอืมบุพงกับท่านมาอยู่

ตอนนี้ฝนกระตุกคนเลยหาย้ำตุงก,ก่อนเสื้อตะเส้นี่จะทำยังได้ย้ำไปุ่นน้ำเดียวนะพอม,มาจิมอ่านบอกอ้ฝนกระตุกน้ำก็เต็มพายเลยเมื่อวานนี้ ไถหน้าโคมม oh, ีน้ำอไจ้เอาจักมาแหละเมื่อนนี้มันขึ้นไพัดเปนตกน้ำลงมาสิโค้งคว้ากอ้ต้มึทุ่มจุกใจทุ่ม่เลยทุกคนเลยโอ้น้ำกระแหงเลยจิบกันเป็นเบรกลืงอยู่จีบหือบอกหยาบเมื่อก่อนเข่ากันลิบลอกลิบลอกอยู่ผู้น่ะน้ำทุ่มมัน มีปลาเขียมีเตกปูดูตัวนี่กาได้มือก็ทุบเลยว่าค้ำละมันนี่กะมาหาดับไหนดับไห้ดับหน้าคือเก่าวมันนี่นะมันนี่เจ็บฟ้าหองคึ้มขึ้นอยู่เลยตอนนี้ก็ได้เขาก็ได้มือนอนสะพื้นกูแหละเพราะว่ามันดิสินทุกคนนะมันดิสินใหญ่เดือดเจ็ดมืดทุกคนเลยอ๋อมืดปนสินดับหล่ะเขาก็ได้หานอนบ้านเดือดเจ็ดนี่มืดแล้วก็เดือดแปดเอกมาไหม่บ้านนี้ หน้าเข่ากะหน้ากะท่านขึงเนาะมดนู่นนั่นแหละคือหลัขึงนะให้นี่ก็ยังอยู่แถวตะการนี่ก็ยังหลายอยู่นะสำหรับคลิปนี้กะมี่นี่เลยตาลายทุกคนเลยมาให้มาหน้าคือเก่าตอนนี้กะจะได้มือก่อนสำหรับคลิปนี้ก,าาก,โก็โจโจ้คลิปนี้คลินาขอเดี๋ยวไม่คบใจที่ติดตามแล้วครับชมมือก่อนทุกคนเลยน,น้ำตัวขึนหน้าผันเฮาชิอาร์ตไว้แล้ว โอมเขาเนี่ยวริบลอกริบลอกอยู่แถวเทิงผู้แหละ